สวัสดีค่ะ มินดี้มารีวิวอาหารเสริมเบต้า ลิสซ่านะคะ คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มินดี้เนี่ยลองทานเขามาประมาณ สิบ วันแล้วนะคะ ก็คือ ตั้งแต่ที่ที่กินมาค่ะ ช่วงแรกๆอ่ะ จริงๆจะรู้สึกว่าผิวอ่ะ มันยังไม่ได้ ใสขึ้นหรือว่าจุดด่างดำลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องของพวก เรื่องผิวอะค่ะ ริ้วรอยแห่งวัย เรื่องเรื่อง จุดด่างดำบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้มันก็ยังช่วยบำรุงสุขภาพด้วย อย่างเช่นพวกแบบ คือมันมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนนะคะ มันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราอะดีขึ้น แต่ว่า มินดี้กินอะ ช่วงวันแรกๆเลยอะมินดี้รู้สึกว่า มัน ช่วยให้มินดี้อะนอนหลับได้สนิทขึ้น นอนหลับได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนตื่นอะก็ไม่รู้สึกเพลียมาก คือกินแล้วตื่นมาแล้วรู้สึกค่อนข้าง fresh นะคะ เหมือนแบบปกติแล้วอะเวลากินใช่ปะ เวลาไม่ที่ไม่ได้กินนะคะ คือจะรู้สึกแบบว่าพอตื่นมาแล้วจะแบบ เอออยากนอนต่ออะไรเงี้ย สมองมันไม่ตื่นอะคุณ มันเหมือนคอมพิวเตอร์เก่าๆที่แบบ อืม ไม่ตื่นอะ คือตัวเราตื่น แต่ว่าสมองเรามันยังแบบว่า แกนอนต่อเถอะอะไรเงี้ย แกต้องการพักผ่อนเว้ยอะไรเงี้ย แต่คือกินอันเนี้ยแล้วมัน มันไม่รู้สึกแบบนั้น ก็คือมันรู้สึกแบบ รู้สึกดีอะ คือตื่นแล้วรู้สึกว่าเออตื่นแล้ว fresh อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อ มินดี้อยากกินมาอย่างที่บอกก็คือกินมาสิบวันใช่ป่ะ ประมาณวันที่ห้า วันที่เจ็ดบวกอะไรประมาณเนี้ยจะเริ่มรู้สึกว่า ผิวมีความใสขึ้นนะคะ คือปกติแล้วอะมินดี้เป็นคนที่ผิวขาวอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้มินดี้ก็เคยกินพวกอาหารเสริมอย่างพวก เอ่อ วิตามิน หรือว่า grape seed หรือจะเป็นพวกคอลลาเจนอะไรเงี้ย คือเวลาที่กินอะพอกินไปสักระยะหนึ่งมินดี้จะรู้สึกว่าผิวที่แขนอะมันจะใสก่อน เห็นปะ ก็คืออันเนี้ยผิวที่แขนมินดี้อะ มินดี้รู้สึกว่ามันใสก่อนส่วนอื่นเสมอ เรามินดี้ไม่รู้ว่าคนอื่นอะเป็นหรือเปล่านะ แต่มินดี้กินอันเนี้ยมามินดี้ก็รู้สึกว่าประมาณห้าวันอะจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เออแขนมันดูแบบใสๆอะ มันดูแบบขาว แขนอะดูขาวขึ้นนะ เพราะปกติแขนมินดี้จะดำกว่าหน้าค่อนข้างมากเลยนะ แล้วก็มันดูใสขึ้น ดูเนียนขึ้น ดูแบบเออดูสุขภาพดีอะ แล้วก็ ตอนเนี้ยถามว่าผิวหน้ารู้สึกอะไรไหมนะคะ จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันจะช่วยเรื่องของริ้วรอยนะ มินดี้ก็เริ่มมีริ้วรอยแล้วอะ แล้วก็โดนแฟนล้อบ่อยมากก็แบบพี่เริ่มมีตีนกาแล้วนะ นึกออกใช่ปะแล้วก็แบบว่าเออโอเค ส่วนตัวแล้วอะก็ก็รู้สึกว่าโอเค อายุประมาณนี้เราควรจะเริ่มใส่ใจเรื่องของแบบริ้วรอยมากขึ้นนะคะ ก็เลยแบบเออเอาตัวนี้มากิน ซึ่งมันก็โอเคนะ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแบบดีดเหมือนเด็กสามขวบอะไรอย่างเงี้ยแบบผิวฟูเลยอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วพวกเนี้ยเวลาที่กินอะเรามันต้องใช้เวลาอยู่แล้วอะค่ะ ก็เพิ่งจะกินมาได้แบบสิบวันอะมันคงยังไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเหมือนเด็กเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่เว้ย มันต้องใช้เวลาประมาณนึง ส่วนพวกเรื่องของสิวจริงๆตอนนี้มินดี้มีปัญหาเรื่องของริ้วรอย แล้วก็เริ่มมีสิวบนใบหน้า เพราะว่าใส่แมสอะแล้วสิวมันก็ขึ้นเห็นป่ะ เออ แต่ว่าอันเนี้ยคือเอาจริงๆตอนแรกอะตรงคางเนี้ยคือมันขึ้นเยอะมากเลยอะ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นเป็นสิวที่แบบอักเสบแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ที่กินมาช่วงวันแรกๆอะยังไม่ได้แบบหายนะ แต่ตอนเนี้ยก็คือมันดีขึ้น คือมันไม่มีสิวที่แบบอักเสบมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย จะเป็นแค่สิวแบบผดๆนิดนึงแบบกินแล้วกินไปแล้วรู้สึกว่ามันแห้งด้วยนะ รู้สึกแบบเออแกะได้อะคือแบบเอาเล็บแกะๆอย่างเงี้ย แล้วมินดี้ก็ชอบแกะมันมันมากเลย โอเค ก็ตอนนี้ก็จะเริ่มแบบเออมีผิวมันแหละ เพราะว่าอาบน้ำมาสักระยะแล้ว แต่อันนี้คือมินดี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าเลย อืม ไม่ได้แบบทารองพื้นหรืออะไรเงี้ยนะ มันก็เป็นแบบอย่างนี้เลยอะ เออ คือมันก็ดีนะ มันไม่ได้แบบแย่นะ สิวก็เริ่มหายแล้ว แล้วก็บางวันคือตื่นมาแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย ฉันสวยอะ คือแบบหน้ามันดูฟูๆ แล้วแบบ เออ แบบเกาหลีมากอะ ชอบอะไรเงี้ย แล้วคือใครที่สนใจนะ มินดี้แนะนำ อ่ะ ผิดด้าน <laughs> โอ้ย ก็คือตัวนี้นะคะ เบต้า ลิซ่า นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะ ราคาปกติ แต่ว่าเขามีโปรโมชั่นราคาเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ ถ้ามินดี้จำไม่ผิด แต่ว่ามินดี้เขียนรายละเอียดเอาไว้ให้ในบล็อกมินดี้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าใครจะไปกดติดตามมินดี้ที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะ มินดี้ก็เขียนลงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องนึงเนี่ยจะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูล อืม นะคะ กินได้หนึ่งเดือน ถ้าซื้อสองกล่องอะก็จะถูกกว่า ถ้าจำไม่ผิดอะ คือจำผิดแหละ เออ คือจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ ก็ตรงๆคือจำไม่ได้อะ ต้องไปดูอะ แล้วก็บนกล่องก็คือข้างหลังนะคะ จะมีแบบพวกแบบมันกลับด้านไหมอะ <laughs> โอเค มันกลับด้านนิดนึงอะ คือมันจะมีหลอดเนาะ แล้วก็แบบว่าผลิตเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย ล็อตที่เท่าไหร่ แล้วก็หมดอายุเมื่อไหร่ค่อนข้างแบบบอกรายละเอียดชัดเจน อันนี้คือผลิตเดือนห้านะคะ ปีนี้ แล้วก็หมดอายุปีสองสามนะคะ เดือนห้าปีสองสามเอง แล้วก็ เอ่อ อันนี้เป็นสินค้าที่เป็นอาหารเสริมวิตามินที่นำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะคะ ใช่ อืม ประมาณเนี้ย ก็แนะนำให้ไปลองกันดูนะคะ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะ ฝากกด subscribe ให้มินดี้ด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจมินดี้นิดนึงจะได้ทำแบบพัฒนาคลิปตัวเองไปเรื่อยๆ คือตอนนี้แบบพยายามฝึกทำอยู่นะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ทำแบบ งูงูปลาปลามากเลยอะ <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ